คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะ กับพอดแคสต์พัฒนาความคิดพัฒนาตนเองเพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ วันนี้จะชวนมาคุยในเรื่องของมุมมองของคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดของโลกค่ะ นั่นก็คือคุณ Albert Einstein ว่าเขาเนี่ยมีมุมมองและมีความคิดยังไง เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์และเกี่ยวกับศาสนาด้วยค่ะ ซึ่งประวัติของคุณ Albert Einstein นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ขึ้นชื่อเรื่องของบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ เป็นบุคคลที่มีความเฉลียวที่เฉลียวฉลาดที่สุดของโลกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วตอนเด็กอะค่ะ เขามีปัญหาเรื่องของการพูด คือเขาเป็นเด็กที่พูดช้า จนทำให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า เฮ้ย ลูกของเราจะเรียนได้ไหม คนที่เคยมีปัญหาตอนเด็ก แต่กลับสามารถประสบความสำเร็จได้ตอนโต ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยคุณไอน์สไตน์ค่ะ เขาก็ยึดหลักของความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ โดยเขาเป็นคนที่ขยันศึกษาไขว่คว้าหาความรู้ ถ้าเขาสนใจเรื่องอะไร เขาก็จะตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจศึกษาอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จค่ะ และในมุมมองเรื่องของความหมายของชีวิตของคุณ Albert Einstein นะคะ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า เขาคิดว่าความหมายของชีวิตนั้น การที่เราเกิดมาเพื่อทำอะไรเพื่อสังคมหรือว่าทำอะไรเพื่อใครสักอย่างเนี่ยค่ะ มันเป็นความหมายของชีวิต ซึ่งเขามองว่าการที่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเพื่อแบ่งปัน เพื่อช่วยเหลือสังคม ไม่ได้ต้องการทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเดียว เพราะว่าการที่เราทำอะไรเพื่อตัวเองมันอาจจะไม่ใช่ความสุขและความหมายของชีวิตจริงๆ เพราะฉะนั้นความหมายของเขาก็คือเขาจะชอบช่วยเหลือและแบ่งปันค่ะ และคุณไอน์สไตน์ค่ะ เขาก็ได้พูดถึงเรื่องของศาสนากับวิทยาศาสตร์ คือจะบุคคลส่วนใหญ่ทั่วไปค่ะ จะมีความคิดว่าศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคู่อริกัน แต่จริงๆแล้วคุณไอน์สไตน์บอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นของคู่กันนะ ที่เราทุกคนจะต้องเชื่อทั้งหลักคำสอนของศาสนา และก็ใช้หลักของวิทยาศาสตร์ ในการหาเหตุและผลเนี่ยมาเพื่อมาพิสูจน์ คือสองสิ่งเนี้ยค่ะ มันจะต้องเขาบอกว่ามันจะต้องใช้ในชีวิตควบคู่กันไป เพื่อจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จและก็มีความสุขควบคู่กันไปด้วย ในมุมมองของคุณ Albert Einstein ค่ะ เขามองว่ามนุษย์เราอ่ะต่างก็ต้องการตอบสนองความต้องการของตัวเอง มีความรู้สึกต้องการ มีความรู้สึกเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้หลักของศาสนาเนี่ยค่ะมารักษาเยียวยาจิตใจของเรา เพราะว่ามนุษย์ก็ยังมีความกลัว กลัวอดตาย กลัวสัตว์ กลัวเจ็บป่วย กลัวอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เรากลัวและสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีศรัทธาหรือว่ามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป เราก็ต้องนำหลักคำสอนของศาสนามาใช้ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการใช้ชีวิต หลักคำสอนก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ถ้าทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว หรือว่าถ้าเป็นศาสนาอื่นใช่ไหมคะ ก็ถ้าหากว่าเราทำดี เราก็จะได้ของรางวัลตอบแทน แต่ถ้าหากว่าเราทำไม่ดี เราก็จะโดนลงโทษอะไรประมาณนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่ามุมมองความคิดของคนที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลก อย่างคุณ Albert Einstein ค่ะ เขาก็ได้ยังเล็งเห็นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วศาสนากับวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ มันเป็นของคู่กันที่เราจะต้องนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อค้นหาความหมายของชีวิต เพื่อต้องการความสุข หรือว่าเพื่อต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลักคำสอนของศาสนาก็เป็นเรื่องของความเชื่อ โดยที่เราเนี่ยก็ไม่ต้องหาข้อพิสูจน์ก็ได้ว่าความเชื่อเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง ถ้าหากว่าเรามีความสุขกับความเชื่อของเราก็เชื่อต่อไปได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมีความเชื่อในเชิงของวิทยาศาสตร์ที่มันจะต้องมีเหตุและผลควบคู่กันไปด้วย ถ้าเราเชื่อแบบสุดโต่งมันก็จะกลายเป็นว่างมงายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเชื่อแล้วเราก็ลองใส่เหตุและผลเข้าไปด้วย มันก็อาจจะทำให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในความเป็นไปได้ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่จะลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง เพื่อความสุขความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ก็สามารถนำไปปรับใช้ หรือว่าลองไปคิดทบทวนดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ